มาครับ
ตัดเลยแค่ทำลูกล่วงโดน <laughs> โอ้ยหน่อยเดียวเองอะ
<laughs> ไกเอา เฮ้ย
เฮ้ยได้ทีเดียวทีเดียว
เฮ้ย
พี่เฟิร์ส
พี่เฟิร์สดู
โอ้โหเขี่ยวไปกันข้างๆเลย
เฮ้ย
หาพี่
พี่โฟกก่อนดิ
ใครจะเป็นผู้แพ้
นี่เลย
จะเป็นผู้
เยอะจังอะ
เอา
โอเค
ไกทางไหนน้องไก่ทางไหนโอ้ยน้องไก่โดนทำไม
เฮ้ยไก่โดนนะ
นี่ ไม่โดนไม่โดน
เขี่ยออกมาให้ห่างๆหน่อยสิ
ใครจะโดน
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยขยับแล้วนะ
เฮ้ยเกือบไปแล้ว เอาพี่โฟกอีกแล้ว
โฟกอย่านะ
โอ้โห เยอะเกินเอาตาใครครับ
ตาผมครับ
ทำไม กลัวไง
แค่นั้นเหรอ
เกลือ
เขี่ยออกมาเฉยๆไม่ต้องขยับ
พี่เฟิร์ส
อ้าว เดี๋ยวอะไรมุมนี้มั่งมันจะได้เป็นเหลี่ยม
ใช่ใช่จะได้เป็นเหลี่ยม
ไปเขี่ยก่อนแป๊บนึงอ่ะ
นั่น
นะ
ระวังโดนลูกล่วงนะ
โดนจะโดน
พี่เฟิร์ส
อ้าว
โดน
นะ
เอาตาพี่เฟิร์สครับ
ตัดลงไปเลย
ตัดทีเดียวลูกเอาซ้าย โอ้หน่อย พี่เฟิร์สตรงไหนพี่เฟิร์สตรงไหน อุ้ย
ลุ้น
แล้ว
ใคร
ใครน้องไก่ใคร
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะตัดตรงไหนเนี่ย มือจะสั่นดิ ไก่เอ็งโดนแน่
ไก่มือถึงเที่ยงเบาๆลูก
โ
อ้โหนี่
อันนี้
โอ้พี่เฟิร์ส เอา
เอาไป
ไก่
ระวังนะ จับสองมือก็ได้สองมือ
มือสั่น
มือสั่น
เฮ้ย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  ได้เหรอ
ได้นิดนึงก็ยังดี
เฮ้ยเฮ้ย
ใครจะโดน
ใครจะโดนตอนนี้ใครจะโดน
ใครจะโดน
นี่ตรงนี้มันเริ่มแตกเริ่มร้าวแล้ว
อย่ามือสั่นนะเดี๋ยวจะล่วงเลยนะ
เอาแล้ว
เอาแล้วจัน
เบาๆพี่
เฮ้ยมือสั่นอีกแล้ว
ต้องถอนเนาะเฮ้ยเกือบไปแล้วโดนลูกเกือบไปแล้วถ้าลูกล่วงนะโดนเลยนะน่ะ
พี่เฟิร์สพี่เฟิร์ส
ร้าวนะฝั่งนั้นอ่ะเอ็งจะปาดเหรอ เฮ้ย
เอาดิเอาดิ
อ่ะ
นี่
ไกด์ใจเย็นนะอย่ามือสั่นนะใจเย็นนะใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ย
นี่น้องไกด์เก่งอ่ะ
เป็นรอยเลยน่ะ
พี่เฟิร์สมาแล้ว
อันนี้
นี่นะ
เดี๋ยวจะเอาแบบ
เอาละ
เกือบ
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้ เฮ้ยรอดได้ไงอ่ะ
โอ้นี่อย่างเขาตะปูที่กระบี่เลย
เขาตะปู
โดนโดน
เฮ้ย
อันนี้ไม่มีแล้วนะ
ไปไปไป
โอ้โหนี่เดียวตายแล้วทำไรน้องไกลมาก เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดู
นี่
ผมดีดีกว่า
เออไหน
ใครโดนเนี่ยเหรอ
เฟิร์สโดนครับเฟิร์สโดนคนที่โดนนี่
ต้องโดนยังไง
ดี
ไม่
ดีเอง
ไม่ต้องดีดเองต้องดีดเอง
ดีดเองนี่ดูนะครับ
นี่นะครับโอ้โห
มาคลิปนี้ถือว่าสนุกไหมครับเป็นไงครับ
สนุกครับ
สนุกครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่าง Win Win Channel ด้วยนะครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ